สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ สิบเอ็ด ครับ โจทย์บอกว่าพิจารณาสมบัติของสารประกอบคลอไรด์ของ A D E G นะครับ ในตารางต่อไปนี้ให้ข้อมูลมานะครับ ข้อใดถูกเกี่ยวกับสมบัติของ A D E G นะครับ ที่มีเลข แป๊บหนึ่งนะ เอ่อ A D E G เมื่อเลขอะตอมของ D E G มากกว่า สิบ แต่ว่าน้อยกว่า A <laughs> โอเค เอ่อ เลขอะตอมของ D E G เนี่ยคือมากกว่า สิบ เดี๋ยวนะมันมีธาตุอยู่สี่ตัวใช่ไหมก็คือ A D E G คือ D E G เนี่ยมากกว่า สิบ แสดงว่าไม่ใช่ธาตุคาบสองถูกไหมครับ เพราะว่าในตารางธาตุเนี่ยผมอธิบายกันก่อนนะครับ อันนี้นักเรียนจะเข้าใจแล้วแหละว่าไอ้ตารางธาตุที่เขาให้มาเป็นช่องว่างเปล่าเนี่ย คือเขาไม่ได้ให้มาขำๆนะครับ มันมันใช้จริงๆนะ <laughs> เพราะฉะนั้นอันนี้คือตารางธาตุนะ อันนี้อ่าอันนี้คาบสองประมาณนี้นะ แล้วก็คาบสามอยู่นี่ครับคาบสามอยู่นี่ แล้วก็ถัดลงมา transition แถวแรก อันนี้จะเริ่มต้นคาบที่สี่นะครับ คาบที่สองเนี่ย ตัวสุดท้ายเนี่ยเลขอะตอมมันคือสิบ เพราะฉะนั้นโจทย์พูดมาชัดว่า D E G เนี่ยเลขอะตอมเนี่ยมากกว่าสิบ แสดงว่ามันอาจจะอยู่ ในคาบที่สามเป็นต้นไปนะครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่าคาบไหนลงไป รู้แค่นี้แหละ รู้ว่าคาบที่สามเป็นต้นไปนะครับ ทีนี้มาไล่เช็คพร้อมพี่เต้ เอา A ก่อน A C L สาม ไอออนของ A มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนอย่างนี้ต้องเข้าใจก่อน คลอรีนเนี่ยเลขออกซิเดชันเขาเป็นลบหนึ่ง สามตัวก็เป็นลบสาม เพราะฉะนั้น A มีเลขออกซิเดชันตอนนี้คือบวกสามนะครับ การที่เป็นบวกสามแสดงว่าอิเล็กตรอนหายไปแล้วสามตัว หายไปแล้วสามตัวเลยมีการจัดอิเล็กตรอนอย่างนี้ อาร์กอนเนี่ยอิเล็กตรอนสิบแปดกับตรงนี้อีกห้ารวมกันเป็นยี่สิบสามอิเล็กตรอน แต่อย่าลืมนะยี่สิบสามอิเล็กตรอนเนี่ยเพราะมันหายไปแล้วสามตัวนะหายไปแล้วสามตัวเลยเหลือยี่สิบสามแสดงว่าจริงๆนะ A เลขอะตอมเท่าไหร่ยี่สิบหกนะครับแสดงว่า A อยู่ transition แน่นอน รู้ได้ยังไง transition เนี่ยตัวแรกสแคนเดียมเลขอะตอมมันจะเริ่มต้นที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอ่าสแคนเดียม เอส ซี นะเดี๋ยวพี่เต้เขียนให้ดูแล้วกันนะนะครับ เอส ซี สแคนเดียม ที ไอ ไทเทเนียม ติวาโครแมงนะครับ เอ็ม เอ็น แมงกานีสเหล็ก แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงสังกะสีตัวที่สามสิบ เพราะฉะนั้นสแคนเดียมยี่สิบเอ็ดไทเทเนียมยี่สิบสองวาเนเดียมยี่สิบสามโครเมียมยี่สิบสี่แมงกานีสยี่สิบห้าเหล็กยี่สิบหกเพราะฉะนั้นพี่เต้รู้แล้วครับ A จริงๆแล้วมันก็คืออะตอมของเหล็กนั่นแหละนะครับแปลว่าอะไร D E G มีเลขอะตอมมากกว่าสิบแต่น้อยกว่า A แสดงว่าพวกนี้มันอยู่ตรงนี้นะครับไม่แถวนี้คาบสามก็คาบสี่ไม่เกินเหล็กไม่เกินนี้เด็ดขาดตอนนี้รู้มาประมาณนี้แหละครับพอรู้แบบนี้ปั๊บทำยังไงต่อก็ไล่เช็คทีละประเด็นต่อ ดี ซี แอล สอง โมเลกุลโควาเลนต์อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวที่อะตอมกลางสองคู่คิดตามพี่เต้ D dog ตรงนี้ D dog ตรงนี้นะ มันมีอิเล็กตรอนคู่โดดมันสร้างพันธะเดี่ยวกับคลอรีนก่อนคือคลอรีนเนี่ยมันเป็นธาตุหมู่เจ็ดสร้างได้แค่พันธะเดี่ยวนะครับ D dog เนี่ยสร้างพันธะเดี่ยวกับคลอรีนเนี่ยสองพันธะแสดงว่า D dog เนี่ยมีอิเล็กตรอนอยู่แล้วสองที่ใช้ในการสร้างพันธะ แล้วก็มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวที่อะตอมกลางอีกสองคู่แสดงว่ายังมีอิเล็กตรอนที่ไม่ได้สร้างพันธะอีกสองคู่ก็คือสี่ตัว รวมกันเข้าใจใช่ไหมอีกสองคู่ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่อีกสี่ตัวรวมกันเป็นหกตัวเพราะฉะนั้น D dog ต้องมีเวเลนต์อิเล็กตรอนเท่ากับหกตัวเพราะอิเล็กตรอนที่ใช้ในการสร้างพันธะมันเอามาจากเวเลนต์อิเล็กตรอนถูกไหมครับ D dog ต้องมีเวเลนต์อิเล็กตรอนเท่ากับหกซึ่งไม่มีทางเป็น transition บ้าละ transition ตัวไหนเวเลนต์อิเล็กตรอนลงหกมันลงหนึ่งกับลงสองถูกไหมครับปกติลงปกติลงสองแต่ยกเว้นไอ้ half filled กับ full filled โครเมียมกับสังกะสีไอ้โครเมียมกับทองแดง ลงหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยมันอยู่หมู่หกแน่นอนแล้วรู้เลยว่าหมู่หกคาบสองเพราะว่าไอ้หมู่หกคาบสามเพราะว่าคาบสี่เนี่ยมันมาไม่ถึงโจทย์มันบอกมาเองนะครับหมู่หกคาบสอง D dog ก็คือกำมะถันครับตอนนี้รู้แล้วครับหมู่หกคาบสอง D dog ก็คือกำมะถัน A เนี่ยก็คือเหล็กเห็นไหมครับเราวิเคราะห์ได้ครับตัวต่อไป อี ซี แอล สี่ เป็นโมเลกุลโควาเลนต์ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวที่อะตอมกลางแสดงว่า E อยู่หมู่สี่ครับ E เนี่ย มันสร้างพันธะเดี่ยวกับคลอรีนสี่อันแสดงว่ามันต้องมีอิเล็กตรอนสี่แล้วไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวก็ก็ถ้ามันมีเวเลนต์อิเล็กตรอนสี่มันก็ต้องอยู่หมู่สี่แล้วหมู่สี่มันก็ต้องอยู่คาบสองเพราะว่าเอ้ยมันก็ต้องอยู่คาบสามเพราะว่าคาบสี่มันมาไม่ถึงถูกไหมครับหมู่สองคาบสี่นะครับ E ก็จะต้องเป็นไอ หมู่สองคาบสี่ซิลิคอน นะครับ E ก็ต้องเป็นซิลิคอนโอเคตอนนี้รู้มาอีกตัวนึงแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้เป็นโมเลกุลโควาเลนต์ที่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวที่อะตอมกลางหนึ่งคู่ G เนี่ยสร้างพันธะเดี่ยวกับคลอรีนมาแล้วสามตัวครับแสดงว่ามีอิเล็กตรอนอยู่แล้วสาม แล้วก็เหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวที่อะตอมกลางอีกหนึ่งคู่ ก็คืออีกสองตัวรวมกันเป็นห้าตัวเพราะฉะนั้น E นะครับมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวในอ่า E ไอไอตัว G เนี่ยมีอิเล็กตรอนเวเลนต์เนี่ยห้าตัว ก็ต้องอยู่ในคาบที่ สองเออคาบที่สามผมพูดผิดทุกทีเลยต้องอยู่ในคาบที่สามอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น G ก็ต้องอยู่แถวๆนี้นะครับคาบสาม หมู่ห้า เอ็น พี ฟอสฟอรัส G คือฟอสฟอรัสตอนนี้รู้หมดทุกอย่างแล้วครับว่าใครเป็นใครกันบ้างแล้วก็ไล่เช็คทีละประเด็นพอมิเต้อะตอมของ D รับอิเล็กตรอนได้ง่ายที่สุดรับอิเล็กตรอนเนี่ยรับอิเล็กตรอนเนี่ยนะครับเขาไม่ได้พูดว่าเป็นอิเล็กตรอนคู่สร้างพันธะหรือว่าเป็นอะไรเราก็จะหมายถึง อี เอ Electron Affinity ความสามารถในการรับอิเล็กตรอนอิสระนะครับก่อนปกติเนี่ย Electron Affinity เนี่ยมันจะเพิ่มจากล่างขึ้นบน จากซ้ายไปขวาแต่ปัญหาก็คือธาตุที่อยู่ในคาบเดียวกันนะครับ Electron Affinity เนี่ยมัน มันเพิ่มขึ้นจากซ้ายไปขวาก็จริงแต่มันไม่สม่ำเสมอเพราะว่าเป็นอะไรที่มีข้อยกเว้นเยอะมากโดยส่วนตัวพี่เต้นะถ้าพี่เต้ทำโจทย์ข้อนี้ด้วยตัวเองพี่เต้จะยังไม่ตอบกอไก่นะครับพี่เต้จะยังไม่ตอบกอไก่นะครับถึงเราจะดูหยาบๆว่านะครับอะตอมของ D รับอิเล็กตรอนได้ง่ายที่สุดเห็นไหมจริงๆ G มันน่าจะรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่าแต่แต่คือ เราประเมินเรื่องนี้ไม่ได้ครับ electron affinity เนี่ยถ้าใครโอ้โหจำได้ทุกระเบียบนิ้วนี่สุดยอดยอดของคนเลยนะแต่ไม่ไม่ใช่ผมอะนะครับเพราะนั้นถ้าเป็นพี่เต้นะครับพี่เต้จะไปดูขอไข่ขอควายของูก่อนขอไข่ขนาดอะตอม A ใหญ่ที่สุด คือขนาดอะตอมเนี่ยนะครับมันสวนทางกันมันเพิ่มจาก ขวาไปซ้ายนะครับมันเพิ่มจากขวาไปซ้ายจากบนลงล่างฝั่งนี้จะเล็กและฝั่งนี้จะใหญ่เพราะฉะนั้น A เนี่ยใหญ่ที่สุดประโยคนี้พี่เต้ว่าจริงนะครับรองลงมาคือ E D แล้ว G R อันนี้เรียงผิด นะครับอันนี้เรียงผิดผิดแน่ๆยังไงยังไงขอไข่ก็ก็คงจะไม่ใช่นะครับขอไข่ก็คงจะไม่ใช่นะครับตัวต่อไป เฮ้นักเรียนครับผมขออภัยนิดนึงนะครับ ผมว่าผมเรียงตัวผิดนะ D dog เนี่ยคือหมู่หกใช่ไหมอ่าขออภัยนะครับขออภัยอย่างยิ่งเลย D dog เนี่ยคือหมู่อ่าหมู่หก D dog อยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ อ่า G เนี่ยคือฟอสฟอรัส G ควรจะอยู่ตรงนี้เอาโอเคนะครับตรงนี้ถึงจะถูกต้องโอ้ยพี่เต้เรียงตำแหน่งผิดขออภัยนะครับแต่แต่ว่าก็ยังยืนยันว่าต่อให้สลับตำแหน่งแบบนี้เนี่ยคือถ้าเราดู อี เอ หยาบๆนะกลับมาพูด อี เอ ใหม่ก่อนเราดู อี เอ หยาบๆเนี่ย D dog น่าจะมากที่สุดแต่คือคือผมก็ไม่มั่นใจครับ อี เอ ที่อยู่ในคาบเดียวกันข้อยกเว้นมันเยอะมากๆจริงๆดูกันไม่หวาดไม่ไหวหรอกครับเพราะนั้นอย่าไปดู อี เอ แต่ขนาดอะตอมนี่มั่นใจว่ายังไงก็ผิดเพราะว่ายังไง E ก็จะต้องใหญ่กว่า G และ D นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้ตรงนี้ผิดแน่นอนนะครับอันนี้ผิดแน่นอนนะครับตัวต่อไป E มีเลขอะตอมเท่ากับสิบหก E คือซิลิคอนครับมีเลขอะตอมสิบสี่ครับไม่ใช่สิบหก สิบสี่นะครับ G มีพลังงาน ionization ลำดับที่หนึ่งสูงกว่าไนโตรเจนอ่า G เนี่ยคือฟอสฟอรัสครับแล้วก็ไนโตรเจนเนี่ยมันอยู่บนหัวของ G พอดีปกติพลังงาน ionization เนี่ยครับ ไอ อี หนึ่งเนี่ยมันในในหมู่เดียวกันเนี่ยมันจะเพิ่มจากล่างขึ้นบนครับข้างบน ไอ อี มันจะมากครับ แล้วข้างล่าง ไอ อี มันจะเป็นไงกว่านะลูก ไอ อี มันจะน้อยกว่าเพราะฉะนั้น N ควรจะมากกว่าไม่ใช่ G ควรจะมากกว่าอันนี้เพอร์เจอร์ผิดไปกันใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นขอไข่คอควายงองูผิดอย่างแน่นอนในขณะที่ A เนี่ยเรามั่นใจแต่เราไม่กล้าตอบครับเพราะว่าข้อมูลมัน มันมีข้อยกเว้นค่อนข้างเยอะมันหลอกได้หลายอย่างมันหลอกได้หลายแบบแต่สุดท้ายแล้วเราตัดช้อยเราก็กลับมาตอบกอไก่ได้เหมือนกันเข้าใจตรงกันนะครับวิชาเคมีเป็นวิชาที่แปลกเราไม่สามารถทำนายทุกสิ่งทุกอย่างได้จากการคาดเดาเท่านั้นบางอย่างต้องคำนวณก็คือต้องคำนวณกันจริงๆเจอกันใหม่ตอนหน้าครับแต่ก็ทำได้เหมือนกันนะฮะสวัสดีครับ